สวัสดีค่ะพี่น้องมันนี่เดี๋ยวมากินลูกชิ้น
ที่เขาคือก็ไป
เพชร
ก็ไปอ้วนเบิ่ง
นะครับ
<laughs> เอฟ ซี ถามมาเป็นหยังคือบ่เห็นไอ้อ้วนลงคลิปจักเที่ย ฮะ
ถ้าแล้วกินเขา
คือบ่เห็นลงคลิปจักเที่ย เอฟ ซี ว่า
โทรศัพท์ลงมาได้
มันเป็นหยังคือสิลงบ่ได้
มันแค่เต็ม
อู้ยพี่น้องเบิ่ง
มันว่าเดี๋ยวมันหลายบท
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเฮ็ดกินเอาเองเด้หุงตื่นขึ้นมาหุงข้าวเอาเองผัดเอาเอง <laughs> ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะหนูมากี้กินอะไรลูก วันนี้ก็ได้กินลูกชิ้นนะวะ ทำไมไม่กินล่ะคะ
พ่อจำไปใส่
เกี่ยวข้าวให้แม่แพ้ว
ไป
อู้นแล้วหน้าแม่แพ้ว พ่อต้อมกับพ่อโอไปเกี่ยวข้าวให้ แม่แพ้วพ่อบิ๊ก อร่อยไหมคะ
เอาแกอยู่ใส่
แล้วหน้าแม่แพ้วพูนหมองเพิ่นซื้ออยู่กุอยู่เรื่องเก่า
หน้าไผ
หน้าแม่แพ้ว หมองแม่แพ้วซื้อไม่นั่นน่ะ อร่อยไหมลูก อืมไปเบิ่งอันนั้นปะปะ ไปเบิ่งหลังคามาล่ะดิหลังคาแม่ยุ้ยสีใดวะไปใส่รองเท้าเร็วๆเร็วลูกเร็ว ไปใส่รองเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูหลังคาแม่ยุ้ยกันมาแล้วไปดูหลังคาแม่ยุ้ยกันว่าสีอะไรนะ
สีดำ
ไปค่ะ ไหนไปดูสิ วันนี้พามาชมบรรยากาศบ้านสวนพี่น้องเบิ่งอากาศดีแห้งมันบ่หนาวมันบ่หนาวแห้งเนาะคะอากาศมันพอดีพอดี
อยู่บ่
มาดูหลังคากันหลังคาแม่ยุ้ยสีอะไรนะ
สีดำ
นี่ไงลูก โอ้ยคือหนักอะ นี่พี่น้อง สีดำ
นั่นเน้นบ่สีดำ
สีมันออกสีจังไงวะสีเทาเข้มบ่ฮะ
แม่
สีเทาเข้มๆออกดำจักหน่อยตอนแรกในแบบมันอะในแบบมันอาจจะเป็นสีจะเป็นสีเทาอ่อนๆแต่ว่านี่ด้วยว่าเพื่อมันนั่นมันงอกมันสีมันงอกมันหยังมากสินะพี่น้องมันจะบ่งามนะคะก็เลยเอา
สีอะไรพี่น้อง แม่ กลับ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 
เปลี่ยนสีเปลี่ยนจากในแบบจากสีเทาอ่อนๆเป็นสีเทาเข้มๆนี่ล่ะพี่น้องเป็นสีนี่ล่ะ เป็นสีนี้แหละนะคะ มื้ออื่น มื้ออื่นสร้างน่าจะเริ่มมุ่งแล้วนะคะเพราะว่าเนี่ยนะคะเพิ่นตีกรอบตีหยังไว้เรียบร้อยแล้วหนูมานี่มาลูกมา มานี่มา นี่นะคะ นี่เป็นเสาเสาเสาโชว์หน้าบ้านพี่น้องตัวนี้เป็นเสาโชว์หน้าบ้านนะคะนี่
ตึ๊ดตึ๊ด
นี่ อันนี้เป็นเสาโชว์หน้าบ้าน มาลูกมา อันนี้ก็เป็นประตูนี่ประตูทางเข้านี้เป็นประตูหน้าบ้านใส่ประตูกระจกเพราะว่ากระจกใส่กระจกโชว์อ้อมบ้านเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ
กลับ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 
เนี่ยเราขึ้นบันไดมาเดินเข้ามา
นอน
ทางขวามือ ขวามือก็จะเป็นห้องนอนนิรุย นี่นะคะ โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง คาดว่าน่าจะแล้ว กุมภาน่าจะแล้วอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ากำหนดกำหนดคือเดือนเมษานะคะกำหนดหกเดือนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำหนดปีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะน่าจะกำหนดเพื่อเพื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าแล้วก่อนก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าแล้วรุ่นนี่คือโดนโดนปรับเนาะพี่น้องช่างก็จะโดนปรับนะคะเพิ่นก็กำหนดไว้หกเดือน นี่นะคะ ห้องนอนนี่เลยก็จะเป็นแบบว่า ห้องนอนนี้ด้วยก็จะเป็นกระจกแบบว่ารอบเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำในโตตัวนี้เป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนของนิรุยนะคะ ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะคะ ห้องน้ำก็กว้างอยู่พี่น้อง แล้วทีนี้พอเดินออกมาตรงนี้เนี่ยมองนี่ก็จะเป็นครัวซิง ตรงนี้นะคะ นี่ข้างห้องนิลุยนี่กับมองนี่ปกติอะมองนี้มันจะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งตอนแรกว่าจะเฮ็ดห้องนอนให้น้องมาก แต่ว่า แม่ตอบแล้วย่านแบบว่า ย่านย่านย่านพื้นที่ห้องโถงอ่ะ มันมันแคบเกินไปก็เลย ก็เลยตัดห้องนอนออก ตรงนี้ก็จะเฮ็ดครัวซิงครัวซิงหม้องล้างมือล้างหยังนะคะ แล้วออกมาตรงนี้ก็จะเป็นกระจก กระจกนี่ลุยจะใส่กระจกไปเลยนี่ ใส่กระจกมอง ด้านหลังปกติไม่มีประตูออกหลังบ้านนี่ลุยเปลี่ยนมาใส่ประตูหลังบ้านก็เนี่ยนะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดไอ้เฮ็ดระเบียงใหม่ออกไปนะคะ ก็นี่แหละ ทางซ้ายมือเขามาทางซ้ายมือก็จะเป็นนี่แหละ นี่จะเป็นห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำในในโตเฮือนเนาะพี่น้องห้องน้ำส่วนรวมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นห้องคุณแม่ ห้องคุณแม่ต้อมนะคะ ของคุณแม่แล้วก็จะมีระเบียงระเบียงนั่งข้างนอกก็เนี่ยแหละนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะก่อแล้วแล้วนะคะ หลังคาเพิ่นก็ตีโครงแล้วเรียบร้อยมื้ออื่นคาดว่าเพิ่นน่าจะมุงเพราะว่าหลังคามาแล้วนะคะ ตีโครงเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะมุงหลังคาพรุ่งนี้แหละคาดว่าเนาะพี่น้อง ก็นี่แหละ ตัวนี้เป็นห้องนอนแม่ต้อมตรงนี้ก็เป็นห้องโถง ห้องโถงกะห้องโถงก็กว้างอยู่นะคะ นี่ห้องโถงกว้างอยู่ เรามาอัปเดตบ้านในฝันของนิรุยให้ดูทุกวันทุกวันเนาะพี่น้องเนาะว่าไปไปฮอดไซฮอดไซแล้วนะคะอันนี้เป็นกระจกอ้อเนี่ยเป็นนั่น ตัวเนี้ยเป็น เสาโชว์เสาโชว์หน้าบ้านนี่แหละ เสาโชว์หน้าบ้านสองอันนะคะ กระเบื้องก็มาแล้วเรียบร้อย นี่แหละบ้านในฝันนิลุย ตอนแล้วเนี่ยคือจะงามแฮงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นกระจกโชว์แหมใส่กระจกโชว์ใส่ผ้าม่านอากาศจะสวยเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละนะคะ อัปเดตบ้านในฝันนิลุยทุกวันให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละวันแต่ละวันเฮ็ดได้ฮอดไสเนาะพี่น้องก็เฮ็ดได้หลายเติบอยู่เด้เนี่ย โครงโครงหลังคาเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะมุงมื้ออื่นคาดว่าน่าจะมุงหลังคาอันนี้ก็แอ้มแล้วเรียบร้อยเนาะ เนี่ยข้างเนี้ยเป็นห้องนิลุยบ้านหม้องนี้ก็เป็นทางย่างไปพุ่นละพี่น้อง น้องกีมาแม่ลูก กี้ มาแล้วๆมาหอดอกไม้ให้แม่ยุ้ยนี่อ้วนกินแล้วมาหอดอกไม้นะลูก ก็เนี่ยแหละนะคะไก่ย่างมากก็จะ ไม่ไม่ลูก ก็จะเป็นสะพานนี่แหละสะพานริมน้ำเนี่ยข้างหลังนี่ก็คือนี่คือข้างหลังบ้านนี่ลุยเนาะเนี่ยตรงนี้นะคะตรงนี้มุมตรงนี้แหละนี่ที่มือมือย่อชี้ไปนี่คือจะเป็นระเบียงออกมาข้างนอกก็จะสวยนะคะ เนี่ยก็มันก็หลังใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเนี่ยมาเบิ่งข้างหลังหลังใหญ่อยู่เด้อเกือบ บ่แม่นกว้างส่ำเรือนหลังสีชมพูในบ้านบ่พี่น้อง ก็นี่แหละนะคะก็กว้างอยู่เขาก็ จมน้ำหมดแล้วล่ะ ดอกไม้นะคะสวยมากเลยนะคะ พุ่นน่ะนี่ลุย นี่ลุยผู้มักดอกไม้ นี่แหละนะคะ บรรยากาศบ้านสวนคือดีเลิศนี่ดอกไม้ที่เราซื้อมาจัดสวนเมื่อวานนี้นะคะ อุ๊ยดีเลิศนะคะประเสริฐศรี สวยงามมากนะคะ มาให้ชมบรรยากาศบ้านสวนนิลุยชมดอกไม้เจริญหูเจริญตาเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละดอกไม้สวยมากคุณแม่ผู้มักดอกไม้กับนิลุยเนาะส่วนข่อยเป็นคนมักถ่ายรูป นี่แหละคือบรรยากาศโดยรอบๆบ้านสวนนิลุยนะคะตรงนั้นเป็นแคมป์คนงานเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละพามาชมบรรยากาศ บรรยากาศคือดีมากดีเลิศอีหลีพี่น้องผู้ใดที่อยู่ ผู้ใดที่อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวโควิดซามาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง บ้านสวนนิลุยยินดีต้อนรับนะคะบ้านสวนนิลุยยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับมาเที่ยวบ้านสวนนะคะก็นี่แหละ นี่แหละบรรยากาศโดยรวมที่บ้านสวนบรรยากาศคร่าวๆคือดีเลิศประเสริฐศรีอีหลีพี่น้อง คือแบบว่ามันบ่มีมลพิษมลภาวะคือแบบว่าหายใจแบบว่าสูดอากาศได้เต็มปอดจั่งซี้นะตอนเช้าก็อากาศดีตอนแลงเนี่ยนี่คืออากาศตอนแลงประมาณห้าโมงเกือบหกโมงแล้วนะคะคืออากาศคือดีเลิศมากเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละดีอีหลีพี่น้องบรรยากาศเบิ่ง อะ เบิ่งติล่ะอากาศดีอีหลี ดีเลิศอีหลี ก็นี่แหละนะคะ มาแม่ลูก ฮอดสวนแม่ กินเสร็จหรือยังอ้วน เอ้ยคนอ้วน กินเบิดบ่ล่ะลูก เฮ็ดหลายล่ะติ
เอามื้อวานสิแล้วเนาะ
มาลูกมา มากี้ มาหัวดอกไม้ให้แม่ตามอ้อนแม่ยุ้ยนะลูก
ยายลาหนู
อีหยังลูก
ยายโซ่บ่เป็นโรคยังสิมาลาหนู
<laughs> หนูไปโทรศัพท์คุณยายแม่นบ่ไปลูกปะ ไปเราไปรดน้ำต้นไม้ให้แม่ยุ้ยดีกว่าปะ ไปค่ะ
อยากกินอ่ะ
กินอะไร
อ่ะรสอะไรเหรอ ผมไม่ถึง
หนูไม่ถึง
ใครจะไปถึงเหรอมือสั้นๆแบบนี้
<laughs> แม่เดี๋ยวแม่รดเองหนูมาจับกล้องดิ อืม เจนจ้าเนาะ โอ้ย บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง ก็นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศดีเลิศประเสริฐศรีอีหลี เดี๋ยวจั่งใดก็จะแบบว่านิลุยก็จะเทพื้น เทพื้นเบิดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เนี่ยเทพื้นปูนเบิดเลย ทำบ้านเสร็จแล้วก็จะเท เทพื้นแบบ โอ้ เทปูนว่าซั่น เทพื้น เทพื้นปูนเบิดเลยนะคะ รอบบ้านแล้วก็บริเวณนี้คือเทพื้นเบิดทั้งเบิดเลยนะคะ แล้วก็จะจัดสวนสวยๆเนาะ เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อเป็นคน คุณแม่น่ะเป็นคนมักปลูกดอกไม้ คุณพ่อเป็นคนมักปลูกสวน ปลูกผัก ปลูกอัน อันนี้ไว้ท่ากินเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ก็เราก็จะจัดสวนแบบว่า จัดสวนแบบนี้ล่ะ ตรงทางเข้าทางเข้าทางเข้า แบบว่าจะจัดแบบว่าให้ ให้มันแบบว่า เอ่อ แบบว่าข้างเนี้ยเป็นดอกไม้เบิดเลย มันจะจัดสองข้อข้างบ่ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลาน ลานจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะจัดนี่ล่ะ จัดฝั่งทางนี้ พอเอาเต็นท์นี้ออก ทำบ้านเสร็จ เฮ็ดบ้านแล้วเรียบร้อย มันก็จะแบบว่าจะกว้างเด้พี่น้องเนี่ย ก็จัดสวนไป โอ๊ย ก็จะงามเนาะ งามงามงามอีหลี ก็นี่ล่ะพี่น้องหลังใหญ่อยู่เดะน่ะ มาเบิ่งอยู่ไกลไกลจั่งซี้หลังใหญ่แรง กว้างมากนะคะ เข้าไปข้างในแฮ่งกว้างเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามันแคบเดะ คุณแม่ แม่ต้อมน่ะเลาว่ามันแคบ แต่ว่ามันกว้างแรง ดอกอันต้นคริสต์มาส นิลุยซื้อมาปลูกมื้อวานนี้ คุณพ่อปลูกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อู้ย เบิ่งดอกไม้งามแรง บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องเบิ่งแหน่ ดอกไม้ดอกไม้ คุณพ่อผู้มักปลูกดอกไม้ <laughs> โอ้ คุณแม่ผู้มักปลูกดอกไม้ คุณพ่อผู้มักปลูกสวนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็นี่แหละ พามาชมอัปเดตบ้านในฝันนิลุยว่าแต่ละวันนี่เฮ็ดได้หลายส่ำใดพี่น้อง ช่างอะ ปกติ ปกติช่างจะเข้ามื้อละสี่ห้าคน ปกติเดะ จั่งว่าเพิ่นกำหนด อั่น คือหก หกเดือน แต่ว่านี่คือช่างมามื้อละสิบเลยพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าแล้วไวกว่ากันจั่งซี้นะ คาดว่ากำหนดมันก็น่าจะแล้วเร็วกว่าเก่าอยู่ เพราะว่าเพิ่นกำหนดไว้หกเดือนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ แต่ก็นี่ล่ะ เราก็ได้เดือน เราก็เดือนหนึ่งนี่พี่น้องเฮ็ดได้หลายแรง คาดว่าน่าจะแล้วก่อนกำหนดอยู่นะคะ ก็นี่แหละบ้านในฝันที่รวยใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ดีใจกับน้องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเจ้าของช่องเพิ่นลาเอง ลา เอฟ ซี หน่อยลูก สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอาไม่ด้วยเสีย
กด Subscribe ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแม่อ้วน
อย่าโบ